สินรัตแฟมิลี่
ตัว หนูหนึ่งตัวสามารถถือดาบของอินโนสุเกะหนึ่งเล่มได้แบบชิวๆเลย
พบกับช่วงสินรัตพาเล่นเกมนะครับ
ถ้าเกิดมีเสียงแบบนี้
แข็งแรงมาก สมกับเป็นสัตว์ของใช้ที่เคยชาโร่ เลี้ยง
ขออภัยด้วยเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยใช่ไหม
กิวเคยถูกสุนัขกัดตูดมาก่อน ทำให้เป็นเรื่องยากที่จะให้กิ
มามามาเล่นเลย
ดูเหมือนว่าจะเจ็บคอด้วย
วเลี้ยงสัตว์ ซึ่งหมาที่เคยกัดตูดกิว ไม่รู้ว่าจะใช่เจ้าทาโร่หมาของยาเอจังในกิวการ์เด้น
ป๋อ ไม่ไม่อยากได้เหรอพูเลเวลอะ
ไม่เอา เล่นก่อน
สติปัญญาดีเลิศ
เมื่อวานขอเขาตั้งหมดโกดัง
แถมยังมีพละกำลังเหนือขนาดตัว หนูหนึ่งตัวสามารถถือดาบของอินโนสุเกะหนึ่งเล่มได้แบบชิวๆเลย แข็งแรงมาก สมกับเป็นสัตว์ของใช้ที่เคยชาแบบสุดๆ โทมิโอกะกิว ไม่มีสัตว์ที่ชอบหรือสัตว์เลี้ยง เพราะครั้งหนึ่งกิวเคยถูกสุนัขกัดตูดมาก่อน ทำให้เป็นเรื่องยากที่จะให้กิวเลี้ยงสัตว์ ซึ่งหมาที่เคยกัดตูดกิวไม่รู้ว่าจะใช่เจ้าทาโร่หมาของยาเอะจังในกิวไกเด้นหรือเปล่านะ
มา ไอดีก็แจกไปแล้วนะ
เป็น side story ของกิว
ขอปิดปิดทีวีดิ
เพราะกิวเคยถูกเจ้าทาโร่งับมือมาก่อนเหมือนกัน
แต่ห้าม
ในขณะที่กำลังจะลูบหัว
ไปทุกคน
เราจะมาสร้างบ้านกัน
อย่าลืม ใจมา
แต่ว่าจะสร้างบ้านแบบไหนแล้วแต่เลย ผมจะสร้างบ้านวงจรเหมือนเดิม
งั้นเดี๋ยวเขาเอาตรงนี้ เองเอาตรงนู้นไป
ได้ได้
เขาสร้างบ้านวันไหนดีอะ
เขาจะสร้างบ้านวงจร รู้จักวงจรกันไหม
รู้จักดิประตูเปิดปิดนี่
อืมเขาจะขุดตรงนี้ไปก่อน แล้ววางบล็อกสไลด์ตรงนี้หนึ่งอัน และขุด หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองโอเค ยาวสิบสองบล็อก
ทำแบบไหนดี
เขาจะตั้งแต่ประตูก่อนเพราะว่าประตูวงจรมันทำยากนิดนึง ลึก ลึกประมาณนี้ก็พอ
อ๋อนึกออกแล้ว
ทำไม
เบ่งพลัง ป๋อเขาเขาชอบเบ่งพลังใช่ไหมตอนเนี้ย
อืม แต่ว่าถ้าสร้าง โบอย่าพึ่งดิ
เบ่งเบ่งพลังไง
เขาจะลองใช้เป็นบล็อกออฟเขาจะลอง เขาจะลองใช้เป็นบล็อกอันเนี้ยมันชื่อบล็อกอะไรนะ
อืม อืม อืมอืม
บล็อก bedrock
เบดล็อกเออ
เออ bedrock ขึ้นจำ แล้วก็วางขั้วบวกเอ้ยแล้วก็วางขั้วลบลงไปตรงบล็อกสไลด์แล้วก็วางขั้วบวก ข้างล่างบล็อกขั้วลบ
ไม้ไม้ ไม้กำมะถัน ขอนอนเล่นหน่อยนะถ้าเกิดมีเสียงหายใจแบบนี้ก็ขออภัยด้วย
มี
คลิปนี้มีเสียงดังถึง สองร้อย เดซิเบล ห้ามใส่หูฟังแล้วห้ามเปิดเสียงเต็มโดยเด็ดขาด ถ้าเกิดห้ามห้ามดูตอนกลางคืน ถ้าเกิดเปิดตอนกลางคืนมีหวังว่าแม่จะด่าได้
ใช่ใช่แล้ว
เพราะว่าคลิปนี้มีเสียงดังถึง สองร้อย เดซิเบล ใช่ไหม
เออใช่ใช่ โอเคแล้วเขาจะลองทำสวิตช์ดู ถ้ามันทำงาน แสดงว่า โอเคเรารู้แล้ว
อืมเขาเขาเริ่ม
เขารู้แล้ว
เขาเริ่มจากรั้วก่อนเลย
คือตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันต้องทำอะไร โอเค ฉันรู้แล้วล่ะ
ป๋อ รั้วบ้านเขามีขนาดใหญ่มาก
เออจะเอาขนาดมันใหญ่ขนาดไหนก็ได้แล้วแต่
ของเขาก็จะมีบ้านแล้วก็มีสระ
จะสร้างเป็นแลบลับก็ได้แต่ว่าต้องมีเป็นบ้านอยู่ด้วย ของเขาจะสร้างเป็นแลบแต่ว่ามีบ้านอยู่ในแลบ เขาจะ
ป๋อเราสร้างตรงข้ามกันเลยอะ
มาดิ
ของเขาก็จะเป็นแบบ basic basic
นี่ไง
จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ของเขาจะใช้เป็นประตูรั้ว
ของเขาใช้เป็นประตูวงจรเหมือนเดิม เนี่ยมันเปิดปิดอัตโนมัติได้ป่ะนะ
ไม่ก็คือเราต้องดัน
ดันอะไร
ดันดันอะไรก็ได้
ใช้เบสล็อกในการสร้างประตูก่อนเพราะว่ามันจะติด ต่อไป เราจะใช้บล็อก บล็อก
ถ้าเกิดโจรเข้าบ้านฉัน ได้เจอดีกันแน่กลับบ้านกลับบ้านไป ตู่ทะลุใช่ไหม ของเขาใช้รั้วหนาม
เขาไม่รู้ว่าเขาจะใช้บล็อกอะไรจะใช้บล็อกเหล็กแต่ไม่กล้า งั้นเอาบล็อกนี้แหละ
ทำไมไม่กล้า ทำไมไม่กล้า
เขาเน้นความสวยและความปลอดภัย
เขาก็เป็นต้นไม้อยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีสระน้ำ
ปิดสวิตช์อันนี้ไว้ก่อน โอเคโอเค ได้ประมาณนี้ แล้วก็ปิดสวิตช์ลง
รั้วมีประมาณจำกัดนะ บ้านสร้างได้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ปอทำไรเนี่ย
วงจรลองทดสอบดู โอเค
ขอตัดไปตอนนั้นว่าเสร็จแล้วนะพวกเดี๋ยวมันจะนานเกินไป
ครับ
ทุกคน ทุกคนถ้าเกิดเรานับหนึ่งถึงสามบ้านเราก็จะสร้างเสร็จพร้อมกับสระน้ำแล้วก็สวนตกแต่ง หนึ่งสองสาม ปิ้งทุกคนเสร็จแล้ว
เรียนประโยคจากคำต่อไปนี้
ผมจะพาไปดูข้างในนะ
ยายบัวเก็บดอก
ขอไปด้วยดิ
ยายบัวเก็บดอก
มาเอามามา
โรงเรียน
เดี๋ยว
นี่ต้องเป็น
ประโยคจากคำ
เดี๋ยวเอ็งพา
ต้นไม้
ก็บอกถูกแล้วนี่ยายบัวเก็บดอก
ทัวร์เลยเอ็งพาทัวร์เลย
ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เซฟที่ลูกเรือไม่สามารถเปิดได้
บัวเก็บดอกยาย เขาก็เลยบอกว่ายายบัวคงรวย
เจ้าของเซิร์ฟเปิดได้เท่านั้น แล้วฉันจะวางไว้ทำไมเออจริงๆชั้นสองก็จะเป็นนี่นะ
เก็บดอกมันหมายถึงว่าเก็บดอกเบี้ยอันนี้อันนี้ก็เรียงไม่ถูกจะบอกว่าอะไรอ่ะยายบัวเก็บดอกบัวเก็บดอกยาย
หอดูดาว
ยายเก็บดอกบัวอ๋อ
ก็จะวางเตียงไว้
อยู่เลยอ่ะ
เผื่อง่วงนอนก็จะได้นอน
ก็งงเหมือนกันทำไมเด็กก็ต้องแบบ
ใช่ใช่ใช่ต่อไปดูของผมบ้าง
ผันไปผันมาต่อไปแม่ออกไข่
มา เดี๋ยวว้าไปของพรีก่อนเลยนะไป
แม่ไก่ออกไข่
หนึ่งสองสามปรึ๊บ
นี่ไงเขาอุตส่าห์
ปริบ
และตรงนี้ก็คือประตูบ้านนะครับ
มาแล้ว
กำลังเห็น
วิธีการเข้าก็ง่ายๆมากก็แค่เปิดสวิตช์
คือเอาง่ายๆคือว่าเอาฉันเข้ามาเกี่ยวด้วย
เปิดดิ โอ้โหทุกคนโล่ง
แล้วก็ปิดสวิตช์ตรงนี้เพื่อปิดประตู
ลงแต่งประโยคตำรวจ
ทุกคนโล่งโจ้งมากเลยค่ะ
ส่วนตรงนี้ก็สามารถทำอะไรกับมันก็ได้จะปลูกพืชปลูกผักก็แล้วแต่เลย
เป็นตำรวจ ก้อนเมฆ น้องหนูเห็นก้อนเมฆ
ส่วนข้างบนตรงนี้ก็สามารถทดลองเหี้ยอะไรก็ได้
ยาพิษ พี่เห็นยาพิษ ได้
ปอ
ยังไงยังไง
ไม่เอา
เชื้อโรค
พูดคำหยาบมาถ่ายคลิปใหม่เลย
แม่หนูเป็นเชื้อโรค หลายคน
บายบาย ก่อนที่พี่ผมจะพูดคำหยาบไปก่อน
ส่งน้ำ ส่งน้ำก็คือว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าเกิดมีคำหยาบบ๊ายบาย
อย่างคำ